เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota นะครับ Toyota Corolla ปี เก้าสี่ ครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยนะครับ ราคาเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ห้องเครื่องเดิมๆสะอาดสะอ้านนะครับตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบหันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนักนะครับ ภาษี หกแปด นะภาษีไม่ขาดยันไปไปเลยครับ ใช้กันอีกยาวๆ สองหมื่นเก้าพัน บาท โตโยต้าสามห่วงทนหายห่วง ช่วงล่างแน่น แม็กสวยยางดอกหนา สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปให้ด้วยครับ รถสภาพดีครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำ มีชุดเครื่องเสียงมีแผงซาวด์ด้วยครับ เบาะแต่งคู่หน้า เบาะหนังด้านหลังฟูๆครับ ไม่ขาดไม่แฟบ แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด สมบูรณ์พร้อมใช้ครับ เครื่องหัวฉีด หนึ่งจุดสาม ประหยัดมากๆ สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้ พิกัดดูรถอยู่ดอนเมือง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ